ก็คงพบกันในเรื่องของปกิณกะเทศนา เพราะนั้นว่าหลักใหญ่ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็แนะนำกันมาแล้วทั้งสองอย่างทั้งกรรมฐานสี่สิบและมหาสติปัฏฐานสูตร ตอนนี้ไปก็มาว่ากันเรื่องเล็กๆน้อยๆตามสมควรกับเวลา เพื่อว่าจะบอกอัธยาศัยของท่านอยู่บ้าง ทั้งนี้ก็ผมถือตามแนวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงเทศอธิตปริยายสูตร สอนท่านบรรดาท่านเชดิน หรือว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสอนท่านปัจปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านหลายเหล่านั้นยังไม่เป็นพระอรหันต์ ต่อมาองค์สมเด็จพระภควันก็ทรงสอนปกิณกะเทศนา คือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บนั่นนิดเก็บนี่หน่อย เอามาเอามาอธิบายเพื่อความเข้าใจ เพื่อท่านหลายเหล่านั้นจะได้ลดหรือลิดหรือตัดกิเลสทีเล็กทีน้อยตามอัธยาศัยจนกว่าจะเป็นสมุจเฉทประหาร คำว่าสมุจเฉทประหารหมายความว่าตัดขาดตายไปหมด ปหาระแปลว่าทำลายสมุจเฉทแปลว่าตัดทำทำลายทำลายด้วยการตัดทีเล็กทีน้อยจนกว่ากิเลสจะหมด นี่ปฏิปทาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเวลาสอนพระองค์สอนแบบนี้ ฉะนั้นในเมื่อผมแนะนำพระกรรมฐานทั้งสี่สิบ แล้วก็ มหาปฏิปทานสูตร แล้วก็อะไรล่ะ จริตหก นิวรณ์ห้าความจริงก็หมดพุงกันแล้ว สอนกันแบบหมดไส้หมดพุงบารมีสิบก็สอนจรณะสิบห้าก็สอน แล้วก็อิทธิบาทสี่ก็สอน สอนหมด แต่จะว่าหมดในคติพระพุทธศาสนานั้นไม่หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนไม่มาก แต่ว่าสอนมาสอนไปก็ไปลงขันธ์ห้าอย่างเดียว ให้ทุกท่านทั้งหมดเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทั้งนี้เพราะอะไรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสว่าที่สอนอ้อมไปอ้อมมานี่ก็เพื่อแต่ล่อมเข้าไปหาขันธ์ห้าเท่านั้น เมื่อองค์สมเด็จพระภควันสอนแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ผมก็สอนแนะนำท่าน ท่านจะได้อะไรหรือไม่ได้ก็ไม่ใช่วิสัยของผมที่จะพยากรณ์ ขอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร โปรดใคร่ครวญกันเอาเอง วันนี้ท่านฟังบุพกรรมของท่านอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็ ท่าน ห้าสิบห้าท่านมี มีใครล่ะ มีพระยศเป็นหัวหน้า เห็นว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะนี่สมัยชาติก่อนๆที่ท่านจะเป็นอรหันต์ ถอยหลังไปจากนี้แสนกัป ในศาสนาของพระปทุมมุตระ ถอยไปเก้าสิบเอ็ดกัปในศาสนาของสมเด็จพระวิปัสสี ความจริงเรื่องนี้รู้สึกจะเฟือเฟือ ผมคิดว่าคนที่เรียงบาลีนี่อาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง เพราะว่าบางในบางสมัยท่านกล่าวว่าสมัยพระปทุมมุตระนี่ถอยหลังจะก้าวจากนี้ไปเก้าสิบเอ็ดกัป บางทีก็บอกถอยหลังจากนี้ไปอีกแสนกัปเป็นสมัยพระวิปัสสี นี่ตรงนี้แหละครับ อาจจะเฝือไปหน่อยแต่ว่าช่างไป การสมัยไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ปฏิปทาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไปถือเรื่องเล็กๆน้อยๆกาลเวลาอาจจะพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดา แต่ผมได้อธิบายให้ท่านฟังก็เนื่องจากว่าตามพระบาลีเท่านั้น เรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญปฏิปทาดีกว่า เรามานั่งพิจารณากันว่าพระท่านอัญญาโกณฑัญญะ ในสมัยหนึ่งท่านถวายทานเจ็ดวัน มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ ในขณะนั้นที่ท่านถวายทานจบท่านก็ตั้งมโนปณิธานปรารถนา ว่าต่อไปภายหน้าถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้สำเร็จอรหัตผล ขอบารมีขององค์สมเด็จพระทศพลและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนใครทั้งหมด และในที่สุดมาถึงพระพุทธศาสนานี้ ท่านจึงได้มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระชินสีห์ ก่อนคณะใดทั้งหมด และก็ปรากฏว่าเมื่อพระพุทธเจ้า ทรงแสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พอจบท่านก็เป็นพระโสดาบัน ต่อมาองค์สมเด็จพระภควันทรงสอนปกิณกะเทศนาเล็กๆน้อยๆท่านก็เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อนอีกสี่องค์เป็นอรหันต์ที่หลัง <coughs> ตอนนี้ที่ผมนำมาพูด ก็เพราะว่าอยากให้บรรดาท่านนั้นหลายมีความเข้าใจ ว่าการประพฤติธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร อย่างท่านอัญญาโกณฑัญญะในอดีต นี่ท่านมีหลักใหญ่ในการปฏิบัติคือประจำใจของท่านก็คือมีความพอใจในการให้ทานเป็นสำคัญ <coughs> ซึ่งเป็นแนวเดียวกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เมื่อพบองค์สมเด็จพระมหามุนีท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็พอใจในการให้ทาน ในอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา ที่เป็นพระอริยเจ้าในสมัยนี้ก็ปรากฏว่าในสมัยในอดีต ท่านก็เป็นผู้พอใจในการให้ทาน ผลของการให้ทานของท่านทั้งสามความจริงมีมากกว่านี้นะครับ <coughs> นี่ยกแต่เพียงตัวอย่างตัวอย่างย่อๆเท่านั้น ผลของการให้ทานคือจิตหนักไปในทานอย่างเดียว เรื่องศีลเรื่องภาวนานั้นท่านก็ทำกัน แต่ว่าอารมณ์ที่หนักจริงๆนองเดียวยึดอยู่ในเรื่องทานเป็นสำคัญ <coughs> ในที่สุดทุกท่านก็ได้เป็นพระอริยเจ้าเหมือนกันหมด นี่การให้ทานบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นจาคานุสติกรรมฐาน ฟังให้ดีนะครับ <coughs> การให้ทานนี่เป็นจาคานุสติกรรมฐาน การให้เป็นปัจจัยของการตัด ตัดอะไรก็คือตัดกิเลส กิเลสตัวนี้ได้แก่โลภะความโลภ นี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายจะมีความสงสัย ว่าบุคคลมีความมุ่งมั่นอยู่ในการให้ทาน ก็ทานมีกำลังตัดกิเลสได้เพียงความโลภอย่างเดียวทำไมจึงจะเป็นกำลังใหญ่ให้เป็นอรหันต์ได้ ผมก็จะต้องขออธิบายสักนิดหนึ่ง ว่าอารมณ์ของท่านที่มุ่งการให้ทานน่ะท่านคิดให้ดีนะครับ ทานถ้าเราให้ผลอย่างย่อเรียกว่าเป็นโลกิยทาน ให้ทานเพื่อความสงสารให้ทานเพื่อความเกื้อเกื้อกูล ไม่หวังมรรคไม่หวังผลอย่างนี้จิตใจของท่านบุคคลนั้นก็ชื่อว่านุยนจาคานุสติกรรมฐาน ทานเพียงแค่นี้เป็นปัจจัยท่านหลายเหล่านั้นไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาได้ แล้วก็มีที่ประสมบัติมาก ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากปราศจากความยากจนเข็ญใจ อันอย่างนี้เป็นโลกิยทาน ถ้าสมมติว่าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายมีอารมณ์ครุ่นคิดอยู่เป็นปกติ ว่าอยากจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงกระทำได้ ถ้าทรัพย์สมบัติไม่มีก็หวังเกื้อกูลในการแนะนำที่เรียกว่าธรรมทาน เวลาใดที่มีทรัพย์สมบัติจะพึงแบ่งปันกันได้แล้วก็พร้อมในการให้ จิตนึกอยู่เสมอก่อนพอตื่นขึ้นมาก็ก็คิดในใจว่าเมื่อไรหนอ เราจึงจะมีโอกาสได้เกื้อกูลคนทั้งหลายในโลกและสัตว์ที่มีความทุกข์ให้มีความสุข จิตคิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติ นับแต่ตื่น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 ขึ้นมาถึงเวลาการหลับ ใจคิดอยู่เสมอในการให้ทานครุ่นคิดอยู่เป็นปกติไม่ขาดสาย ถ้าใจของท่านตั้งอยู่อย่างนี้ท่านนั้นหลายขอได้โปรดทราบ ว่าใจของท่านตั้งอยู่ในฌานของจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าฌานก็คือเพ่ง เพ่งก็คือนึกคืออารมณ์มันทรงตัว จิตคิดอยู่ไม่เคยอยากจะโกงใครไม่เคยอยากจะลักจะขโมยยื้อแย่งเขาคิดอย่างเดียวอยากจะให้ อย่างนี้ชื่อว่ากำลังใจตั้งอยู่ในอารมณ์ของทานเป็นปกติท่านเรียกท่านเป็นท่านเรียกว่าฌาน ใจคิดอยู่อย่างนี้นะฌานนะไม่ใช่ไปต้องไปนั่งหลับตามันจึงจะเป็นฌาน ที่นั่งหลับตาเนี่ยก็ถือว่าฝึกเพื่อให้อารมณ์จิตเป็นฌาน ถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วแทนที่อยากจะให้กลับอยากจะขโมยเขาอยากจะยื้อแย่งเขาอยากจะคดโกงเขา ให้หลับตาเป็นฌานยังไงก็ตามถ้าลืมตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ฌานแบบนี้ลงนรกแน่ แต่ว่าเราไม่ทำอารมณ์เพ่งให้ตรงเป๋ง ไม่ตั้งให้จิตสงัด แบบเข้าสมาธิหลับตา แต่อารมณ์ใจของท่านนั้นหลายโดยทั่วหน้า มีจิตเมตตาปราณีมีความกรุณาสงสาร คิดอยากจะให้คนทั้งหลายมีความสุขโดยไม่หวังผลตอบแทน ใจคิดอยู่อย่างนี้ปกติเรียกว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ชาจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคน ท่านไม่มีโอกาสจะไปเกิดเป็นเทวดา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโอกาสที่เกิดเป็นเทวดาน่าต่ำไป ท่านต้องไปเกิดเป็นพรหมเพราะอาศัยฌานในจาคานุสติกรรมฐาน นี่ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านทั้งหลายหวังในการให้ทานเพื่อมรรคผล อย่างท่านอัญญาโกณฑัญญะคิดในใจว่าโดยอำนาจกุศลในการให้ทานของเราคราวนี้ จงเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ที่บรรดาทายกทั้งหลายพากันแนะนำในการถวายทาน และลงท้ายว่าอาสวักยาวหังโหตุ แปลว่าขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้า มีกิเลสอันสิ้นไปแล้ว ในว่านิพพานปฏิโยโหตุ ที่แปลเป็นใจความว่าขอข้าพเจ้าจงสำเร็จเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ที่บรรดาทายกทั้งหลายมักจะแนะนำในการถวายทานกันอย่างนี้ถ้าจิตใจของบรรดาท่านบริษัทบริษัททรงแบบนี้แล้ว ว่าไปแล้วก็ใจทรงอยู่เป็นปกติเกิดไปพบพระอรหันต์ก็ดี พบพระพุทธเจ้าก็ดีฟังได้เทศคราวเดียวก็เป็นอรหันต์อย่างท่านอัญญาโกณฑัญญะ เห็นได้อย่าง ว่าจาคานุสติกรรมฐานอันเดียวโดยเฉพาะก็สามารถจะทำคนให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้ สำหรับคณะของเรานี่หนักไปในการให้ทานมาก และก็พอใจในฌานอย่างอื่นด้วย ช่วยกันเป็นหลายแขนง การให้ทานของท่านน่ะบางทีพระทั้งหลายบอกว่าผมไม่มีสตังค์นี่ขอรับ หลวงพ่อบอกว่าผมพอใจในการให้ทานไม่จริงหรอก บรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในเขตนี้บอกแม้หลวงพ่อในยกย่องทรงเดช เราไม่มีอะไรจะให้ทาน บวชเข้ามาแล้ววัดนี้ก็ไม่มีเขตประสกุลเมนก็ไม่มี จะหาความเป็นมหาเศรษฐีเอาอะไรมาให้ทาน ท่านบอกท่านกล่าวมาอย่างนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธ ว่าการให้ทานในวัตถุท่านอาจจะไม่มีหรือมีมั่งมันก็น้อยเกินไป แต่ความจริงวัตถุจะน้อยจะมากนี่มันไม่สำคัญ สำคัญที่กำลังใจของท่านน่ะมันทรงอยู่ในการให้ทานหรือเปล่า คิดไว้เสมอหรือเปล่าว่าเราเราอยากจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุข คิดหรือเปล่า แต่คิดอยู่อย่างนี้โอกาสที่ท่านจะให้โดยวัตถุไม่มีแม้แต่สักนิดหนึ่ง มันก็เป็นอารมณ์ฌานในจาคานุสติกรรมฐาน เห็นไหม แทนที่จะเกิดไปบนบนสวรรค์ท่านดันไปอยู่พรหมนะมันสูงขึ้นไป นี่เข้าใจสักนิดหนึ่งแล้วก็มันเป็นของไม่ยาก และนอกจากนั้นผมอยากจะถามท่านสักนิดหนึ่ง ว่าท่านทำงานในกรณียกิจของสงฆ์ ทำงานกันทุกอย่างเนี่ยผมขอกล่าวว่าเกือบทุกองค์ ในวัดของเราที่ผมไม่ได้กล่าวว่าทุกองค์เนี่ยผมไม่ทราบว่าองค์ไหนขี้เกียจบ้างหรือเปล่า ผมไม่รู้ รู้แต่ว่าพระของผมส่วนใหญ่ท่านภิกษุสามเณรนี่เป็นคนขยัน งานการทุกอย่างที่ทำกันเนี่ยผมไม่ได้สั่งซะตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทุกท่านเห็นว่าอะไรสมควรที่จะทำท่านก็ทำทั้งหมด บางทีท่านถ้าที่ท่านทำไปเนี่ยผมขอรับตรงๆวันหนึ่งวันหนึ่งผมไม่มีโอกาสไปดูท่านไอ้งานของผมมันก็ท่วมหัวเลยหัวไปเยอะแยะ เพียงแค่จะเอางานของผมก็เต็มกรองแล้วจะเวลาไปสั่งให้ท่านทำงานกันมันก็ไม่มี แต่ผมก็ขอชมความดีของท่านส่วนใหญ่ ที่ตั้งใจทำทุกอย่างตามความสามารถของตน ที่เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ผมไม่รู้ว่าพระอะไรขี้เกียจบ้าง เณรตรงไหนขี้เกียจบ้างแต่ระวังให้ดีนะครับ ถ้าชมว่าดีแล้วก็อย่าเหลิงถ้าเหลิงเมื่อไรเลวเมื่อนั้น ถ้าเรามีความดีอยู่แล้วต้องรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม อย่าหลงละเลงว่าเราดีเพียงเท่านี้เป็นเลิศจงมีอารมณ์จิตคิดว่ามันยังไม่พออยู่เสมอ จะได้สร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดปัจจัยแห่งการทำความดีจะทำให้ท่านเป็นอรหันต์ ในกิจการงานทุกอย่างที่ท่านทำกัน ท่านเคยคิดหรือเปล่าว่าจะได้รับรางวัลเป็นเงินเป็นทองจากผม ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่ใครไม่มีใครคิด เพราะว่าผมไม่เคยจ้างท่าน ทำงานทุกอย่างนี้ผมไม่เคยจ้าง และไม่เคยจะคิดว่าจะให้รางวัลอะไรท่านด้วย เพราะว่างานหลายอย่างที่ท่านทำกันผมไม่ได้สั่งแต่มันเป็นกิจควรทำและทุกท่านก็ทำเมื่อทำกันไปอย่างนั้นถ้าจะคิดเป็นค่าจ้างรางวัล เป็นค่าแรงงานก็ลองคิดดูที่ว่าจะต้องจ่ายให้พวกท่านวันละเท่าไหร่ นี่การที่ท่านทำอย่างนั้นท่านก็ท่านก็บอกว่าท่านตอบได้ทุกองค์ บอกว่าหลวงพ่อพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ที่ผมทำนะที่ผมทำผมไม่ได้เป็นลูกจ้างของหลวงพ่อนะครับ ผมทำเพื่อบุญกุศลคือเป็นคันธธุระเป็นกิจของพระสงฆ์ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาจะต้องทำในส่วนวิปัสสนาธุระผมก็ทำตามกิจของผม นึกว่าผมจำพระบาลีได้ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา เพียงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน และหลวงพ่อจะไปนั่งคิดค่าแรงงานกับผมนะมันจะถูกที่ไหน ผมทำตามกิจในฐานะที่ผมเป็นภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนา เพราะว่าในพระพุทธศาสนานี่มีธุระอยู่สองอย่างคือคันธธุระ ได้แก่ทุกขนิกายคือการทำงานมันเหนื่อยเขาเรียกว่าทุกขนิกาย สองวิปัสสนาธุระผมต้องการเป็นพระของพระพุทธเจ้าให้ครบถ้วนเท่านั้น แล้วทำไมจะมาว่ากันว่าแหม ทำงานเพื่อสินจ้างรางวัล นี่ก็ผมก็ไม่ได้บอกท่านว่าผมจะให้รางวัลกับท่าน ท่านคิดอย่างนั้นมันก็ถูกผมว่าผมพูดมันก็ถูกเหมือนกัน การที่ไม่ได้คิดสินจ้างรางวัลแต่ว่าหากว่าเราจะมาจ้างเขาทำงาน มันจะต้องเสียไปวันละเท่าไหร่ ที่ท่านผู้ท่านทำกัน คิดค่าตัวอย่างเลวที่สุดก็วันละยี่สิบบาท ถ้าทำกันเต็มอัตราตามที่เขาทำ บางท่านก็มีความสามารถในขั้นวันละถึงร้อยบาทก็มี เป็นนั้นว่าท่านลงมานั่งคิดถึงค่าแรงงานของท่านที่ ว่าท่านทำมาแล้วกี่วันท่านมีความสามารถแค่ไหนมีความสามารถแค่คนงานวันละยี่สิบบาท ถ้าสิบวันมันก็สองร้อยบาท สามสิบวันมันก็หกร้อยบาท ถ้าสามร้อยหกสิบห้าวันมันเท่าไหร่ ถ้าว่าท่านที่มีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นมีค่าในการงานถึงวันละร้อยบาทก็มี ท่านเสียสละแรงงานไปวันละร้อยบาทสิบวันมันก็พันบาทสามสิบวันมันก็สามพันบาท เพราะนั้นว่าแรงงานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานโดยตรง และก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานประเภทเลิศเสียด้วย เพราะว่าช่วยไม่หวังผลการตอบแทนในด้านวัตถุ ที่ผมพูดนี่เพราะว่าไม่เคยมีพระมีเณรองค์ไหน มาขอร้องบอกหลวงพ่อครับผมทำงานเหนื่อยเกือบตาย ผมขอค่าเหนื่อยสักนิดเถอะผมไม่มีสตังค์ใช้แล้วเราขอทั้งสิบบาทห้าบาทสลึงสองสลึง ไม่เคยมีพระองค์ใดมาปริปากบอกบอกกับผม ถึงแม้ว่าจะไปทวงไปถามกับคนอื่นมันก็ไม่มี เห็นแล้วหรือยัง ว่าจาคานุสติกรรมฐานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานมันก็มาจะเป็นจาคานุสติกรรมฐานขั้นเลิศ มันเลิศตรงไหนเลิศตรงไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งหมด ทำอาศัยว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าธุระมีสองอย่าง คันธธุระคือกิจการงานวิปัสสนาธุระคือกิจที่จะทำจิตให้หมดกิเลส เป็นอันว่าท่านทั้งหลายทำตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เต็มภาคภูมิควรที่จะภูมิใจ แล้วเป็นว่าทานของท่านนี้จัดว่าเป็นทานชั้นเลิศ จิตคิดว่างานพวกนี้จะมีอะไรบ้างเราจะทำนี่มันเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน ทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนเป็นจาคะตัวที่เรียกว่าละกันเลยทีเดียวไม่หวังผลใดๆทั้งหมด ถ้าหากว่าท่านจะกำหนดจิตเช่นเดียวกับท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ว่าผลของการทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ในกิจของสงฆ์นี่ก็ดี หรือว่าท่านทั้งหลายมีอีกมากท่านจำนวนมาก มีความห่วงใยในทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา เวลานี้หลายวัดต่างก็ต้องลืมตากันอยู่เสมอ เนื่องว่าภัยของวัดมันมีมากแม้แต่วัดหนองสุ่มหลวงพ่อจวน ที่เราไปพบกันที่ประตูน้ำพระอินทร์ ท่านไปไหนลูกศิษย์บอกว่าค้างไม่ได้หลวงพ่อผมต้องกลับภายในวันนั้น คิดว่าท่านจะมีสัจจะอะไรพูดมาพูดไปก็บอกว่าขโมยมันชุม หลวงพ่อห่วงทรัพย์สินของสงฆ์ต้องไปควบคุมดูแลบรรดาภิกษุสมณเณรให้ช่วยกันรักษาของสงฆ์ ไอ้งานประเภทนี้เป็นงานหนักนี่เราชีวิตเข้าเสี่ยงในการรักษาของสงฆ์จัดว่าเป็นปรมัตถปฏิบัติ และถ้าเป็นทานก็จัดว่าเป็นปรมัตถทาน ถ้าบารมีก็ถือว่าเป็นปรมัตถบารมีไม่ได้ยกย่องเพื่อไปยอให้ท่าน เสียสละชีวิตเหนื่อยยาก ท่านทำอย่างนี้ถ้าท่านตั้งใจเจตนาเช่นเดียวกับพระอัญญาโกณฑัญญะ แต่ว่าจะไปหวังว่าชาติหน้านะครับตั้งใจว่ามันชาตินี้ดีกว่า เป็นอันว่าจริยาของบรรดาท่านทั้งหลายอาศัยจาคานุสติกรรมฐานมีทั้งโลกิยะจาคะ มีทั้งทานในจาคะมีทั้งปรมัตถ์ในจาคะ หากว่าอารมณ์ใจของท่านรู้จักละอย่างนี้ท่านละโลภะได้ตัวเดียว โทสะมันก็หายไปเพราะอำนาจการ โลภะจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเมตตาเป็นตัวสำคัญ เมื่อโลภะกับโทสะทั้งสองรายการมันสลายตัวไปโมหะมันจะมีที่ไหนก็ชี้ว่าท่านสามารถจะถึงพระนิพพานได้โดยง่าย เอาแล้วสำหรับวันนี้เวลามันหมดแล้ว ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในจาคานุสติกรรมฐานที่ท่านทำกัน ผลอันใดที่ท่านทำแล้วในศาสนาขององค์สมเด็จพระภควันโดยไม่เห็นแก่การเหนื่อยยากไม่เห็นแก่ค่าจ้างรางวัล ขอผลบุญบารมีอย่างนี้นั้นจงบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้สำเร็จอนาถผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา โดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เถิดเวลานี้หมดเวลาแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี